ย่าโม หรือท้าวสุรนารี เป็นวีรสตรีแห่งเมืองนครราชสีมา เดิมชื่อโม เป็นภรรยาของพระยาสุริยเดช หรือทองคำ เจ้าเมืองนครราชสีมาในสมัยรัชกาลที่ 3 วีรกรรมที่สำคัญ ในปีพ.ศ. 2369 เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ก่อกบฏต่อกรุงเทพ และยกทัพมาตีเมืองนครราชสีมา ย่าโมและชาวเมืองถูกกวาดต้อนไปเวียงจันทน์ แต่ย่าโมใช้ไหวพริบและความกล้าหาญปลุกระดมชาวเมืองให้ต่อต้าน จนสามารถตีโต้กองทัพลาวและช่วยเหลือผู้คนให้เป็นอิสระ ซึ่งเหตุการณ์นี้เรียกว่าวีรกรรมทุ่งสำริด จากความกล้าหาญและเสียสละ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นท้าวสุรนารี ปัจจุบันชาวนครราชสีมายกย่องให้เป็นวีรสตรีของเมือง และมีอนุสาวรีย์ตั้งอยู่ที่ลานย่าโมในตัวเมือง
ประตูชุมพลในโคราช หรือจังหวัดนครราชสีมา เป็นหนึ่งในประตูเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นวัฒนธรรมของจังหวัดนครราชสีมา ประตูนี้ตั้งอยู่ในเขตเมืองนครราชสีมา และมีบทบาทสำคัญในการปกครองเมืองจากการรุกรานในอดีต ประวัติประตูชุมพล ประตูชุมพลเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งบริเวณนี้เคยเป็นเส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับกรุงเทพมหานคร และมีการสร้างประตูเพื่อเป็นจุดผ่านศูนย์กลางเข้าสู่เมือง ชื่อชุมพล มาจากการที่เคยสร้างเป็นจุดชุมนุมของทหารและประชาชนในยามสงคราม ทำให้มีความหมายเกี่ยวกับการรวมตัวและการป้องกัน ตำนานที่เกี่ยวกับประตูชุมพล ว่ากันว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับการปกป้องเมืองจากการโจมตีของศัตรู ชาวบ้านเชื่อว่าประตูนี้เป็นแหล่งพลังที่จะช่วยให้ชาวเมืองมีความกล้าหาญ นอกจากนี้ยังมีการเล่าขานเกี่ยวกับการจัดพิธีกรรมเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองเมือง ในปัจจุบันประตูชุมพลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญ มีการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสัมผัสบรรยากาศของอดีต นอกจากนี้ยังเป็นจุดเด่นที่มีการจัดกิจกรรมและการเฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆ เพื่อรักษาความทรงจำและวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
จังหวัดนครราชสีมา เรียกว่าเป็นเมืองที่สวยงามและมีความน่าท่องเที่ยวมากๆ ไม่ว่าจะสำหรับคนไทยหรือต่างประเทศ แต่หลายๆ คนเคยสงสัยกันหรือเปล่าคะว่าทำไมในบางครั้งเวลาเราจะเรียกจังหวัดนครราชสีมา บางคนก็ใช้คำว่าโคราชแทน จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีชื่อเรียกสั้นๆว่าโคราช ถูกผันเสียงมาจากคำว่าโคลคาปุระ ซึ่งเป็นชื่อเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน คำว่าโคลคาปุระมาจากภาษาสันสกฤตคำว่าโคลคะแปลว่าโค และคำว่าปุระแปลว่าเมือง ดังนั้นโคลคาปุระจึงแปลว่าเมืองโคค่ะ ชาวโคราชเรียกจังหวัดนครราชสีมาว่าโคราชมาตั้งแต่สมัยโบราณ คำว่าโคราชปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์หลายฉบับ เช่น พงศาวดารลาว พงศาวดารเมืองนครราชสีมา และพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาค่ะ ในปัจจุบันคำว่าโคราชเป็นชื่อที่รู้จักกันดีทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ โคราชเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ
ประวัติของเพลงโคราชครับ เพลงโคราชเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดนครราชสีมา หรือเรียกง่ายว่าโคราชนั่นเอง โดยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากเพลงพื้นบ้านอื่นๆ เช่นเพลงเรือ เพลงฉ่อย หรือว่าหมอลำ เพลงโคราชเนี่ยมีต้นกำเนิดจากชาวบ้านในจังหวัดนครราชสีมา ได้รับการพัฒนามาจากวัฒนธรรมของชาวไทยลาวที่อพยพเข้ามาในบริเวณนี้ และก็เชื่อกันว่าเพลงโคราชเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย หรือรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยในอดีตมักใช้ร้องเล่นกันระหว่างทำงานหรืองานเทศกาลต่างๆ ปัจจุบันมีการนำเครื่องดนตรีพื้นบ้านเช่นกลอง ฉิ่ง กลองโทนมาใช้ประกอบ และตอนนี้เพลงโคราชก็ถือเป็นมรดกวัฒนธรรมของชาวนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ